ครับสวัสดีครับ วันนี้พามาชมมีดกระทิงเบิกไพรลายวายุนะครับ เป็นงานตีร้อนจากเหล็กโบลอนนะครับ ใบ 10 นิ้วครึ่งนะครับ ด้ามกระทิงวายุนะครับ ด้ามกระทิงวายุนะครับ เป็นงานแกะสลักจากเขาควายนะครับ สวยงามฝักไม้ชิงชัน ติดกระพี้นะครับ รัดหวาย รัดหวายชุงนางเข้าห้องนะครับ เล่มนี้สันจะอยู่ประมาณ 5 มิลนะครับ ตีเป็นงานตีร้อนนะครับ งานร้อนตีไล่ปลายเรียวนะครับ ตอกวันที่ผลิตและก็คำว่าโบลอนไว้นะฮะลวดลายวายุสวยงามนะครับร่องเลือดชัดเจนมีขอบนะฮะเหล็กดีนะครับ ฟันตาไม้ไผ่ผ่านนะครับ เล่มนี้นะฮะงานด้ามแกะสลักนะครับ สวยงามครับ กระทิงวายุเทพนะฮะสำหรับเล่มนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 5,000 บาทพร้อมส่งนะครับ ใครสนใจทักมาครับ แอดไลน์มาได้เลยครับ 0932157944 นะครับ ฝากติชมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ มีดกระทิงเบิกไพรลายวายุนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ สนใจโทรมานะครับ 0932157944 0932157944 นะครับ แอดไลน์ได้เบอร์นี้ครับ สวัสดีครับ